สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์นี้กลับมาแล้วนะครับ และเป็นประจำสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนมกราคมในปีใหม่นี้นั่นเองนะครับก่อนจะไปพูดคุยข่าวเกี่ยวกับ esports ประจำสัปดาห์นี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ด้วยครับ สัปดาห์นี้ผมบอกเลย <laughs> หนาตึบผมหมายถึงข่าว ไปที่ข่าวแรกกันเลยครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับ valorant นะฮะเขาบอกว่า Map Pool Episode แปด ประกาศออกมาแล้วนะ Riot Game ครับเจ้าของเกม valorant นะครับเตรียมเปลี่ยน Map Pool ใหม่ใน Episode แปด ที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ โดยเปลี่ยนนำ map Icebox นะฮะกลับเข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่งหลังจากออกเอาไปปรับปรุงเนี่ยมานานเกือบปีเลยทีเดียว พร้อมนำด่านยอดฮิตอย่าง Haven นะฮะออกจากเกมไป นอกจากนี้แผนที่โ Lotus ครับยังได้รับการปรับเปลี่ยนในบางพื้นที่อีกด้วย นอกจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับที่ผมบอกมานะครับสรุป map pool ใน episode แปดเนี่ยให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีแผนที่อะไรบ้าง โดยแผนที่ที่มีการแข่งขันและอยู่ใน rank นะครับจะมี Icebox Lotus Sunset Breeze Ascent Bind และ Split นั่นเองครับ โดยจะมีทั้งหมด เจ็ด แผนที่ที่ใช้แฟนๆ valorant เนี่ยได้เล่นกันในเกม ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการเปลี่ยน map pool ในครั้งนี้บ้าง และการกลับมาของ map Icebox ที่หายไปนานจะเปลี่ยนแปลงการเล่นไปแค่ไหน ก็ต้องรอเข้าไปสัมผัสกันใน episode แปด กันนะครับ คนที่เล่น rank เนี่ยคงจะไม่มีผลกระทบเท่าไหร่ละครับ แต่ทีมที่แข่งขันกันเนี่ยที่อยู่ทุกวันนี้ผมบอกเลยเปลี่ยนแผนกันไม่พัก Haven ก็โดนเปลี่ยนออก Icebox ก็นำเข้ามา และบางคนที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยอาจยังไม่เคยเล่น Icebox ซะด้วยซ้ำข่าวที่ สอง เลยครับ ยังอยู่กับ valorant นะเขาบอกว่าอย่าได้หาทำนะครับ ซอมโดนตำรวจบุกบ้าน โดยเรื่องทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นในเช้าวันที่ สี่ มกราคมเวลา หกโมงครึ่งครับแซม ซอมโฮนะครับนักแข่ง valorant ชื่อดังโดนคนที่ประสงค์ร้ายแกล้งด้วยการโทรเรียกตำรวจ ให้ไปบุกบ้านหรือที่เรียกกันว่าสวาทขณะที่กำลัง stream เกมอยู่ในตอนนั้นครับครอบครัวของเขาเองเนี่ยกำลังหลับอยู่ด้วยนะครับซึ่งสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับคนดูและตัวของอดีต pro player ทีม เอ็น อาร์ จี มาก ๆ เลยนะครับ หลังจากเหตุการณ์คลี่คลายลงครับ ซอมได้โพสต์ใน X หรือ Twitter ว่าโดนตำรวจบุกตอน หกโมงครึ่งในตอนที่ครอบครัวผมกำลังหลับอยู่ มันงี่เง่าจริง ๆ ถึงใครก็ตามที่ทำแบบนี้คุณเป็นคนที่แย่มากๆ กับการแกล้งแบบนี้มันไม่ตลกเลย และยังทำให้คนที่อาศัยอยู่ต้องเจอความเสี่ยง ผมจะกลับมา stream ปกติเร็วๆนี้อยู่อย่างปลอดภัยนะทุกคน มันถึงขนาดนั้นแล้วในยุคนี้นะผู้ชมเอ้ยในต่างประเทศนะครับมีสตรีมเมอร์หลายคนที่โดนแกล้งแบบนี้ คนที่โดนบ่อยๆที่สุดคงหนีไม่พ้น iShowSpeed นะครับสตรีมเมอร์สุดเกรียนที่เพิ่งโดนไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานั่นเอง ในตอนนี้ครับก็ได้ลุกลามมาถึงวงการ valorant แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่ควรโดนแกล้งแบบนี้ฮะการที่ตำรวจบุกเข้าไปในบ้านเนี่ยด้วยอาวุธครบมือย่อมมีความเสี่ยงต่อผู้คนในบ้าน และอาจเป็นอันตรายได้ เพราะฉะนั้นอย่าทำตามกันนะครับแม่ต้องบอกนะครับว่าทีม esports เนี่ยบางทีมเนี่ยต่างประเทศเขาไม่มีเปิดเผยด้วยนะครับว่าที่อยู่เนี่ยอยู่ที่ไหนเพื่อไม่ให้มีใครเนี่ยมากลั่นแกล้งหรือว่ามา ตัดไฟตัดน้ำนะครับเวลาแข่งขันด้วยแต่ของไทยเนี่ยผมบอกเลยคุณบอกไปเถอะเพราะตำรวจก็มาช้าข่าวที่สามกันต่อเลยยังอยู่กับ valorant ครับเขาบอกถึงทีมจะแตกแต่หัวใจไม่แตกนะจ๊ะคอมมั่นสาวต้อนรับปีใหม่ครับโคบินคอมรีนะครับ pro player แห่ง Evil Genius ครับทีมแชมป์โลก valorant ปีล่าสุดได้ประกาศบน X หรือ Twitter นะครับที่เรารู้จักกันนะครับว่าเขาได้ขอแฟนสาวมั่นหมายอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของขวัญรับปีใหม่ของทั้งสองคนครับพอโพสต์ลงไปบนโซเชียลเพื่อนๆในวงการ valorant หลายๆคนครับทั้งเพื่อนร่วมทีมและอดีตเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่งของเขาก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวถึงเรื่องความรักจะสมหวังไปแล้วนะครับแต่ถ้ามาดูทีมของเขาในตอนนี้ที่ต้องสูญเสียสองผู้เล่นตัวหลักอย่างดีมอนวันนะครับและอีธานไปคงเสียหายไม่น้อยเลยทีเดียวอีกทั้งเจ้าตัวยังมีข่าวลือว่าจะย้ายไปร่วมทีมเรเวนแทนอีกด้วยต้องรอดูอนาคตแหละครับว่าเขาจะจบลงที่ทีมไหนแต่ยังไงก็ตามครับขออวยพรให้ทั้งคู่นะครับโชคดีบนเส้นทางของความรักครั้งนี้รักกันไปแบบยาวๆมีลูกเต็มบ้านเต็มเมืองครับไปที่ข่าวที่สี่กันดีกว่าข้ามเกมไปที่ ซี เอส ทู กันบ้างนะครับได้เวลา move on ครับวาวหยุดพัฒนา ซี เอส โก อย่างเป็นทางการใจหายเหมือนกันถือเป็นข่าวเศร้าสำหรับแฟนเกม ซี เอส โก นะครับเมื่อทาง Valve ครับค่ายเกมชื่อดังได้ประกาศหยุดพัฒนาเกมยิงสุดคลาสสิกอย่าง Counter Strike Global Offensive หรือเรียกสั้นๆว่า ซี เอส จี โอ หรือ ซี เอส โก แล้วแต่คนจะเรียกนะครับอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง กินเวลาไปกว่า หก ปีโดยเวอร์ชันของเกมจะหยุดแค่เวอร์ชันล่าสุดและจะไม่มีการเข้ามาดูแลอีกแล้วหลังจากนี้และหลายๆฟังก์ชันในเกมจะใช้งานไม่ได้เช่นการเข้าไปที่เก็บของเป็นต้นสาเหตุที่ปิดนะครับเนื่องจากในปี สองพันยี่สิบสาม ทางค่ายเกมชื่อดังเพิ่งปล่อยเกมใหม่นะครับก็คือ Counter Strike สอง ออกไปให้แฟนๆได้เข้ามาเล่นกันทำให้ตอนนี้ทีมงานทั้งหมดได้ย้ายไปดูแลเกม ซี เอส ทู หรือ Counter Strike สอง กันเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับหลังจากนี้แฟนๆ ซี เอส โก ครับที่ยัง move on ไม่ได้คงได้เวลาที่ต้องทำใจกันแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับมีความทรงจำอะไรกับเกมยิงสุดคลาสสิกเกมนี้บ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับอย่างที่บอกกันท่านผู้ชมครับ Counter Strike อยู่กับเราเนี่ยมานานมากๆตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วมีหลายเวอร์ชันมากๆและนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งหนึ่งครับที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครับข่าวหมดไปแล้วครับท่านผู้ชมครับมาที่ช่วงที่สองของรายการโม้ให้ฟังกันก็คือการโยกย้ายตัวผู้เล่นกับข่าวแรกเลยอยู่กับ valorant ครับ XERXIA โละทีมกระจายเป็นไปตามคาดนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมเคยได้รายงานข่าวที่นักแข่งจากทีม XERXIA ได้มีการประกาศหาทีมใหม่กันเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับจนล่าสุดครับไม่กี่วันที่ผ่านมาทางทีม XERXIA ก็ได้ประกาศปล่อยตัวผู้เล่นสามคนอย่าง แอล บี วาย Rolex และ เอ็กซี่ พร้อมกับ manager ของทีมอย่าง วี พี แซด ออกจากทีมไปทำให้ตอนนี้ทางทีมบ้านชมพูเนี่ยเหลือผู้เล่นแค่เพียงศิลภพและวิกกี้สองคนเท่านั้นนะครับจากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับทำให้ปิดฉากทีม XERXIA ชุดตัวแทนประเทศไทยที่ได้ไปแข่งขันในศึก Ascension Pacific ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอนาคตของทีม XERXIA หลังจากนี้นะครับจะเดินไปในทิศทางไหน และจะหาใครมาเสริมทัพก็ต้องมารอดูกันต่อไป และรวมไปถึง สาม ผู้เล่นฝีมือดีอย่าง แอล บี วาย Lolik และ เอ็กซี่ จะไปอยู่กับทีมอะไรโม้ให้ฟังจะติดตามอย่างใกล้ชิดแน่นอนครับ มาที่ข่าวต่อไปสำหรับการเสริมตัวผู้เล่นนะครับ เขาบอกบ้าน MiTH มีการเสริมแกร่ง ในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ในช่วงสิ้นปีพอดีครับ ทางเพจของ MiTH ครับ มีการประกาศต้อนรับผู้เล่นใหม่อย่างเป็นทางการอย่างน้องคินลัวเข้าสู่ทีม MiTH valorant นั่นเองนะครับ น้องคินลัวครับก็ถูกย้ายนะครับหรือดึงตัวมาจากทีม Fullsense คู่แข่งที่ต้องบอกว่าเป็นหอกข้างแคร่ของตัว MiTH เองเลยแหละครับ ต้องมาดูเลยครับว่าการเสริมตัวครั้งนี้ของ MiTH เนี่ยจะตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะน้องคินลัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นน้องที่อายุน้อย มีการยิงที่แม่นยำแต่จะเข้ากับทีมได้หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันครับ ข่าวต่อมากันเลยท่านผู้ชมแม่เมื่อกี้สิ้นปี อันนี้สิ้นปีกว่าฮะเขาเรียกว่าวันสุดท้ายของปีเลย MiTH ประกาศแยกทาง ต้องบอกเป็นข่าวร้ายช่วงสิ้นปีเลยครับ เป็นวันสุดท้ายของปีเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าทาง MiTH ครับมีการประกาศหน้าแฟนเพจอย่างเป็นทางการนะครับ ว่ามีการประกาศอำลาครับน้องก้องนะครับหรือว่าก้องกาเรสนั่นเองนะครับ ซึ่งในบทความที่ MiTH เขียนไว้นะครับเขาบอกว่าหากนึกถึงผู้เล่นสักคนนะครับของ MiTH ที่เข้ามาร่วมงานกับเราตั้งแต่เยาว์วัยนะครับก็ต้องบอกน้องก้องกาเลสเนี่ยอยู่กับ MiTH ตั้งแต่สมัย ซี เอส แหละครับ แล้วก็มาร่วมทีมกับ MiTH valorant ตั้งแต่ยุคตั้งไข่เลย ตั้งแต่ยุคแรกเลยอยู่กับทีมมา สอง ปีครับ ก็ต้องบอกว่าแฟนๆ MiTH น่าจะใจหายพอสมควรสำหรับข่าวนี้นะครับ ก็ต้องขออวยพรฮะให้ก้องกาเลสเนี่ยได้เจอกับบทบาทใหม่ๆ ได้ไปอยู่ทีมอะไร โม้ฝั่งเราเนี่ยติดตามแน่นอนนะครับ แล้วต้องบอกเลยฮะ ก้องแทนก้อง ข่าวต่อมาเลยสำหรับการโยกย้ายตัวผู้เล่นครับท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่าเพิ่งปล่อยได้ไม่นาน แกโฉบเข้าทีมเลยทันทีสำหรับ Attack All Around ครับ ปล่อย หนึ่ง เสริม หนึ่ง เปิดปีใหม่มาได้ไม่นานนะครับ ก็เริ่มการขยับครั้งใหญ่กันเลยทีเดียวครับสำหรับทีม Attack All Around ครับ ที่ได้ประกาศปล่อย duelist ดาวรุ่งตัวเก่งอย่างพอตเตอร์นะครับ ออกจากทีมไปครับ หลังจากอยู่กับทีมมาครบ หนึ่ง ปีพอดีเลยนะครับ โดยทางพอตเตอร์เนี่ยได้เข้ามาร่วมกับทีม Attack All Around valorant ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม และได้เป็นกำลังหลักของทีมมาโดยตลอด แต่ในวันนี้ครับ ด้วยวิถีของนักกีฬาทำให้ทีมหลังบ้านนะครับหรือทีมบ้านฟ้านะครับตัดสินใจเปลี่ยนแปลงทีมในครั้งนี้ หลังจากปล่อยตัวพอตเตอร์ออกจากทีมไปครับทำให้มีที่ว่างภายในทีม ซึ่งทางทีม Attack All Around ก็ไม่ได้รอช้าแต่อย่างใดครับ รีบเสริมทัพคว้าก้องกาเลสผู้เล่นมากประสบการณ์ที่เพิ่งอำลาทีม MiTH ไปได้ไม่นานกลับเข้ามาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากน้องก้องเนี่ยเคยร่วมงานกับทีมบ้านฟ้ามาแล้วครั้งหนึ่งในช่วงปี สองพันยี่สิบ และการกลับมาร่วมทีมในครั้งนี้อาจจะไม่ต้องปรับตัวเยอะครับ เพราะในทีม Attack All Around มีเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาสมัยอยู่กับ MiTH ถึง สอง คนอย่างน้องเบต้าและน้องอรุณฟิลครับ ซึ่งรู้มือกันอยู่แล้วนะครับ หลังจากนี้ก้องกาเลสและคนอื่นๆจะช่วยยกระดับทีม Attack All Around ขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหน ผลงานจะเป็นอย่างไรในการแข่งขันปี สองพัน พันยี่สิบสี่ พวกเขาจะคว้าแชมป์ในประเทศไทยได้หรือไม่ ฝากแฟนๆทีม Attack All Round ตามเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ ข่าวต่อมาครับแหมต้องบอกเป็นข่าวเศร้านะครับอำลาพี่ใหญ่ coach ซีริวลาชาเปอร์ วันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับทางทีม Sharper eSport สังกัดดังของประเทศไทย ได้ประกาศอำลา coach ของทีม valorant อย่างเป็นทางการอย่างน้องซีริวครับหรือน้องยิม ที่เป็นเสมือนพี่ใหญ่ของน้องๆออกจากทีมนะครับหลังอยู่กับทีมย่านรามอินทรามาอย่างยาวนานถึง สาม ปีด้วยกัน และได้โชว์ผลงานคุมทีมชาร์เปอร์ได้อย่างโดดเด่น จนกลายเป็นหนึ่งในทีมที่น่ากลัวสำหรับการแข่งขันในประเทศไทย หลังจากนี้ครับอนาคตของ coach ยิมจะไปลงเอยที่ไหน จะไปลงเอยที่ทีมไหน หรือจะเดินต่อไปในทางบทบาทใด ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแหละครับไปที่ข่าวโยกย้ายตัวผู้เล่นกับเกม pubg กันบ้างดีกว่า เขาบอกว่าแชมป์โลกปล่อย สอง คนครับซบคู่แข่งในลีก เป็นแชมป์ก็ปล่อยดานาวา esports ครับแชมป์โลกเกม pubg ปี สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดนะครับได้มีการประกาศอำลาผู้เล่นชุดแชมป์โลกอย่างโซนะครับและซาลูดครับเนื่องจากทั้งคู่นะครับเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีมครับโดยผลงานในเวทีของระดับโลกของทั้งคู่เนี่ยเขาเพิ่งโชว์ฟอร์มสุดยอดนะครับและสุดโหดพาทีมดานาวาคว้าแชมป์โลกแบบ perfect เลยฮะไม่หล่นไปเล่นสายล่างเลย อีกทั้งในรายการนี้โซนะครับยังสามารถคว้าผู้เล่น เอ็ม วี พี หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้มาครองได้อีกด้วย โดยเหตุนี้ครับการที่ทั้งสองคนเนี่ยออกจากทีมไปจึงสร้างความตกใจให้กับแฟนไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับดานาวา esports หลังจากทั้งคู่ออกจากทีมไปครับก็มีการคาดการณ์ว่าอนาคตของทั้งคู่จะไปจบลงที่ทีมไหน โดยทีมที่เป็นตัวเต็งที่จะได้ทั้งคู่ไปก็คือทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่าง Gen G eSport แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับท่านผู้ชมครับโดยผู้เล่นคนแรกครับที่เปิดตัวไปก่อนคือซารูทครับที่ได้ย้ายไปอยู่กับทีมกวางดงฟรีกนะครับที่เสริมทัพดุคว้าผู้เล่นเก่งๆหลายคนเข้าสู่ทีม หลังจากซารูทเปิดตัวกับทีมใหม่ได้ไม่กี่วันครับ เอ็ม วี พี แชมป์โลกอย่างโซเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเลยครับเปิดตัวกับทีมใหม่อย่าง D Plus Gear eSport หรือดัมวอนเกียร์ที่เราคุ้นหูกันนั่นเองนะครับหลังจากนี้อนาคตของทั้งคู่กับทีมใหม่จะเป็นอย่างไร และดานาวา eSport จะดึงใครเข้ามาเสริมทัพแทน ต้องบอกเลยครับว่าตลาด pubg เกาหลีเดือดมากๆนะครับต้องรอติดตามกันต่อไป ข่าวต่อมาครับท่านผู้ชมโยกย้ายอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับพี่เขียว ถือเป็นข่าวใหญ่สุดๆในสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้นะครับหลังพี่กรีน XERXIA นะครับนักแข่งและสตรีมเมอร์มากประสบการณ์ของเกม pubg ชื่อดังในประเทศไทยครับได้ประกาศผ่านเพจส่วนตัวของเขานะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ออกจากทีม Attack All Around อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังอยู่กับทีม Attack All Around pubg มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านร้อนผ่านหนาวกับทีมมาตลอด หนึ่ง ปีครับจนทีมถูกยุบไปในปลายปี สองพันยี่สิบสาม และได้กลายเป็นสตรีมเมอร์ของสังกัดในเวลาต่อมา หลังจากนี้ครับอนาคตของพี่กรีนจะลงเอยยังไง จะไปหาทีมใหม่เพื่อแข่งขันต่อ หรือจะเป็นสตรีมเมอร์แบบ full time อันนี้แฟนคลับรอติดตามกันอยู่อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ส่วนถ้าทีมงานของเราโม้ให้ฟังไปได้ข่าวอะไรมา จะรีบมามาอ่านให้ท่านผู้ชมรับฟังกันอย่างแน่นอนครับ มาโยกย้ายตัวผู้เล่นสำหรับตลาด อาร์ โอ วี บ้างเขาบอกว่าโคตรเดือดตอนนี้ท่านผู้ชม E-Arena อาร์ โอ วี โละหมดทีม หลังจากการแข่งขันล่าสุด อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสาม Winter ทีมกระต่ายคลั่ง E-Arena ครับทำผลงานออกมาได้ไม่ค่อยดีนักนะครับจบซีซั่นได้อย่างน่าเสียดายครับในอันดับรองบ๊วยของลีกนะครับหรืออันดับรองสุดท้ายนั่นเอง หลังจากก่อนหน้านี้เคยคว้าอันดับ สี่ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม Summer และได้สิทธิ์ไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์นานาชาติ เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม ต่อมาในช่วงเดือนธันวาคมครับ E Arena ได้ประกาศแยกทางกับ สี่ ผู้เล่นอย่างเต๋าครับ บาสคุงครับ เกสซีล่าครับ และก็หมูพีครับ ไปก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ และล่าสุดครับ สอง ผู้เล่นที่เหลืออยู่อย่างลิกกี้และเกเบรียลก็ได้ farewell ตามมาติดๆเท่ากับว่าตอนนี้ครับ E Arena ชุดลุยศึก อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสาม Winter ไม่เหลือใครเลยแม้แต่คนเดียวครับ หลังจากนี้ครับอนาคตของทีม E Arena อาร์ โอ วี จะไปในทิศทางไหน ผู้เล่นชุดใหม่จะเป็นใคร และทีมจะเป็นยังไง ยังไงฝากแฟนเกม อาร์ โอ วี ติดตามกันด้วยนะครับ อาร์ โอ วี นี่ข่าวเขาเดือดจริงๆ ท่านผู้ชมเอ้ยข่าวต่อมาเขาบอก Hydra eSport ยื้อสุดใจผู้เล่น อาร์ โอ วี โบกมือลากันทั้งทีม เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ Hydra eSport ประกาศปล่อยผู้เล่น Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี ออกไปแบบยกทีมจากที่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักกีฬาได้ ซึ่งจะต้องส่งรายชื่อผู้เล่นเข้าร่วมแข่งขัน อาร์ โอ วี Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer ในเร็วๆนี้แล้วนะครับ Hydra eSport เนี่ยทำผลงานได้โดดเด่นมากๆนะครับในการแข่งขัน อาร์ โอ วี Pro League สองพันยี่สิบสาม Winter หลังจบด้วยการคว้าอันดับ สาม ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันรายการนานาชาติหรือ เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเวียดนามที่ผ่านมา ซึ่งสามารถฝ่าฟันเข้าไปถึงรอบเพลย์ออฟกันเลยทีเดียวนะครับ โดยผู้เล่นที่ประกาศออกจากทีมทั้งหมดมีดังต่อไปนี้ครับอาคาเป้ครับในตำแหน่ง support และกัปตันทีมเฟกเพลย์ครับในตำแหน่ง mid lane นะครับก็อตพีพีครับในตำแหน่ง offlane One Shot One Kill ในตำแหน่ง carry และตำแหน่งสำรองมีถึง สาม คนด้วยกันนั่นแก่เฮอร์เมสครับฮาเวนครับและวาเคลลี่ครับภายหลังนะครับแถลงการจากสโมสรให้เหตุผลว่าทางสโมสรและผู้บริหารและทีมงาน พยายามสุดความสามารถในการพูดคุยยื่นข้อเสนอและแนวทางการทำทีมในอนาคตให้กับน้องๆชุดเดิมสุดความสามารถแล้วล่วงเลยเป็นเวลามาหลายสัปดาห์ จนใกล้ถึงเวลาที่จะต้องส่งรายชื่อให้กับรายการ อาร์ พี แอล สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเปิดศึกอีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะครับแต่ก็ไม่อาจสามารถบรรลุข้อตกลงของสัญญาฉบับใหม่กับน้องๆทุกคนได้ แต่ถึงอย่างไรครับทางสโมสรก็เคารพการตัดสินใจของน้องๆในครั้งนี้ฮ่าการประกาศนี้นะครับน่าใจหายมากๆครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็นั่นแหละครับ วิถีของ eSport มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างไรก็ตามฝากแฟนๆ เอฟ ซี Hydra ติดตามทีมกันต่อด้วยว่าผู้เล่นชุดใหม่ทั้งชุดจะมีใครบ้างแม่ E Arena รวมไปถึง Hydra eSport ต้องรอติดตามกันแล้วครับ เดือดกันไม่หยุดสำหรับการโยกย้ายตัวผู้เล่นของ อาร์ โอ วี ครับ bacon ประกาศแยกทางกับไลแคนครับ ไม่ใช่หมาป่า แต่เป็น coach เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทางเพจ Facebook Bacon Time นะครับได้ประกาศ Farewell ไลแคนครับ coach คนสำคัญของทีม Bacon Time หลังพาทีมกอบโกยความสำเร็จอย่างมากมายในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาครับไลแคนครับเข้ามาในฐานะผู้เล่นของ Bacon Dream นะครับซึ่งเป็นชุด Academy หรือชุดเด็กของ Bacon Time นั่นเองในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและมีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์ อาร์ โอ วี Pro League สองพันยี่สิบสอง Summer ก่อนจะถูกผลักดันขึ้นมาเป็น coach อย่างเต็มตัวพาทีมคว้าแชมป์โปรลีกสองสมัย และแชมป์ระดับนานาชาติ เอ พี แอล สองพันยี่สิบสอง นะครับไลแคนครับจากผู้เล่นสู่การเป็น coach ให้กับทีม Bacon Time ภายใน สอง ปี สามารถคว้าไปถึง สี่ แชมป์ด้วยกัน และหนึ่งในนั้นนะครับคือสามารถพาทีมคว้าถ้วย เอ พี แอล แชมป์ระดับนานาชาติ ที่ทีม bacon ไทม์รอคอยกันมานานที่สุดเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไลแคนทำเอาไว้ให้กับทีม bacon ไทม์ครับทั้งนี้ทางสโมสร bacon ไทม์ขอบคุณและเป็นเกียรติมากๆที่ได้ไลแคนเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งของการขับเคลื่อนทีมยังไงแฟนคลับเบคนะครับหรือ bacon ไทม์ก็ต้องรอติดตามกันต่อแล้วครับว่าใครจะมาเป็น head coach แทนจะมีหรือไม่มีและฝากให้กำลังใจให้กับน้องไรแคนกันต่อไปด้วยนะครับโอ้ มาอีกแล้วสำหรับ อาร์ โอ วี เขาบอกว่าเจ้าค้างคาวอะลา อาร์ โอ วี วาเลนเซีย ซี เอฟ eSport นะครับสังกัดดังจากเกม อาร์ โอ วี ประกาศยุบทีมและปล่อยตัวผู้เล่นออกจากทีมทั้งหมดอย่างเป็นทางการครับหลังอยู่กับวงการ อาร์ โอ วี มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และได้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดโดยเฉพาะปลายปีที่ผ่านมาครับพวกเขาได้โชว์ฟอร์มโหดสามารถจบอันดับสองของรายการ aic สองพันยี่สิบสาม ได้ซึ่งเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จที่สุดของพวกเขาแล้วครับหลังจากนี้ครับอนาคตของผู้เล่นชุดนี้จะไปจบลงที่ไหนจะใช่ทีมที่ทุกคนคาดการณ์กันหรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะครับแหมต้องบอกนะครับวงการ esports ในยุคปัจจุบันนี้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับมีการประกาศยุบทีมกันเยอะมากก็ต้องรอติดตามกันเลยครับว่า Valencia ซี เอฟ eSport จะกลับมาทำ eSport อีกหรือเปล่าจะกลับมาที่ อาร์ โอ วี หรือจะไปที่เกมไหนโม้ให้ฟังทราบจะมาให้ฟังครับข่าวต่อมายังอยู่กับ อาร์ โอ วี โอ้โหเยอะเหลือเกินงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเว้ยเฮ้ย เอเรสนะครับเจ้าของรางวัล เอฟ เอ็ม วี พี รายการ aic สองพันยี่สิบสาม ปีล่าสุดตัดสินใจแยกทางกับทารอนเป็นที่เรียบร้อยครับโดยสโมสรได้ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาหนึ่งในผู้เล่น carry อาร์ โอ วี ชาวไทยครับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับทั้งนี้ครับเจ้าเต้เอเรสครับมีส่วนร่วมพาทารอนคว้าแชมป์ อาร์ วี Pro League สาม สมัยและแชมป์นานาชาติ สอง รายการโดยได้ เอฟ เอ็ม วี พี ทั้ง สอง รายการปิดฉากการร่วมทีมยาวนานกับทารอน esports กว่า สาม ปีนะครับนอกจากนั้นครับน้องเอเรสหรือน้องเต้ได้กล่าวอำลาในฐานะผู้เล่นทารอนครั้งสุดท้ายในงาน First Fan Meet จัดขึ้นที่ True ห้า จี Pro Hub สยาม Discovery ที่ผ่านมาไว้ว่าผมอยากขอบคุณพี่ๆทีมทารอนทุกคนทารอนเป็นทีมที่ทำให้ผมเติบโตในหลายๆด้านมากๆทั้งชื่อเสียงแฟนคลับหรือทำให้ผมได้เติบโตขึ้นมากกว่าเดิมผมอยากจะขอบคุณพี่ๆนักแข่งทุกๆคนในทีมทารอนผมอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆรวมถึงคนเก่าๆที่เคยออกจากทีมไปแล้วด้วยรวมไปถึงคนที่ไม่ได้เอ่ยถึงต้องบอกว่าผมแทบจะผ่านทุกช่วงเวลาที่ทุกข์และสุขที่อยู่กับทีมครับสุดท้ายมันก็ออกมาดีผมอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้จะเป็นแฟนๆของตัวผมเองหรือทางสโมสรทารอนตัวผมเองครับก็อยากให้แฟนๆติดตามทารอนกันต่อไปด้วยนะครับส่วนตัวผมจะไปเล่นทีมไหนก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยละกันอยากให้ทุกคนเผื่อใจมาเชียร์กันด้วยนะครับหลังจากนี้ครับน้องเอเรสครับจะไปอยู่กับทีมไหนและมีเส้นทางต่อไปอย่างไรฝากติดตามกันด้วยนะครับก่อนไปข่าวต่อไปนะครับฝากไว้นิดนึงท่านผู้ชมช่วงนี้จะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นหลังจบซีซั่น อาร์ โอ วี ครับหรือเรียกว่าตลาดเปิดตลาดแตกตลาดแหกนั่นแหละฝากติดตามไว้ได้เลยนะครับปีนี้เดือดแน่นอนเล่นเปลี่ยนผู้เล่นกันแบบทุกสังกัดเลยก็ว่าได้แต่ตอนนี้เขาก็มีข่าวลือกันแล้วนะ อุดอุดหมดแล้วฮะสำหรับข่าวโยกย้ายตัวผู้เล่นมาที่ช่วงที่สามของรายการข่าวที่เป็นกระแสกันบ้างฟังข่าวเครียดๆมาเยอะแล้วไม่รู้ข่าวนี้ตลกหรือเปล่า อาชีพสุดแปลกที่คุณต้องกินกล้วยเป็นจำนวนมากให้ได้ เฮ้ยอะไรวะเรื่องราวนี้ครับจากประเทศจีนจีนอีกแล้ว China Number One ที่มีอาชีพหนึ่งที่แปลกจนกลายเป็นกระแสไวรัลและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโซเชียลมีเดียครับโดยเฉพาะบนโตอินหรือ TikTok จีนนั่นเองนะครับอาชีพซุนหงอคงเว้ยเฮ้ย แน่นอนว่าทุกคนฟังไม่ผิดฮะเรากำลังพูดถึงซุนหงอคงที่ปรากฏในไซอิ๋วทั้งที่เป็นภาพยนตร์วรรณกรรมหรือแม้กระทั่งเกมสื่อท้องถิ่นของจีนรายงานว่าอูจือซานในเหอเป่ยกำลังตามหาผู้มารับบทซุนหงอคงโดยเสนอเงินเดือนให้เดือนละ หกพัน หยวนหรือราว สามหมื่น บาทแค่กินกล้วยแค่นี้ได้ สามหมื่น บาทหน้าที่ของงานนี้ก็คือพวกเขาต้องแต่งกายและสวมหน้ากากลิงให้ดูคล้ายซุนหงอคงที่สุดจากนั้นเข้าไปนอนในช่องว่างใต้ภูเขาแล้วโผล่ออกมาเฉพาะร่างกายครึ่งบนเพื่อคอยสร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวรวมไปถึงกินอาหารที่นักท่องเที่ยวป้อนให้ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วลิงก็ต้องป้อนกล้วยท่านผู้ชมด้วยลักษณะเนื้องานดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตแซวว่าช่างเป็นงานที่น่าทึ่งอะไรเช่นนี้อาหารฟรีไม่จำกัดและมีเงินเดือนด้วยหนึ่งในนักแสดงคนหนึ่งบอกว่าเขาชอบเล่นเป็นซุนหงอคงตั้งแต่ยังเด็กแล้วผมหวังว่าผมจะสามารถส่งต่อความสุขและความทรงจำในวัยเด็กและเผยแพร่วัฒนธรรมจีนเรื่องไอเดียเนี่ยต้องยกให้พี่จีนเขาจริงๆนะฮะสร้างความแปลกใหม่ในการท่องเที่ยวและยังเพิ่มรายได้ให้กับประเทศด้วยผมก็หวังว่าการป้อนอาหารม้านิลมังกรของเราบ้างนะฮะแม่ป้อนยังไงวะทีนี้แล้วนี่อย่างนี้นี่กูบอกเลยนะลพบุรีกูเนี่ยขายดีเลย นี่คือข่าวทั้งหมดนะครับในรายการโม้ให้ฟังครับประจำสัปดาห์ที่สองในปีใหม่นี้นั่นเองนะครับประจำเดือนมกราคมก่อนจะจากไปนะครับแน่นอนครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตารางการแข่งขัน e-sport แต่สัปดาห์นี้ไม่มีแข่งแต่ฝากประชาสัมพันธ์ดีกว่าครับสำหรับกิจกรรมล่าสุดนะครับที่ทาง FPSThailand จัดขึ้นมาครับนั่นก็คือ The Caster Season สอง ครับรายการสร้างนักพากย์โดยคนรักการพากย์ครับสำหรับเหล่าผู้ที่มีใจรักการพากย์ในเกม FPS นะครับอย่าได้รอช้าครับเพราะนี่คือโอกาสสำหรับพวกคุณทุกคนแล้วนะครับในการเป็นนักพากย์หน้าใหม่ในวงการเกม shooting ของประเทศไทยครับซึ่งสำหรับเงื่อนไขในการสมัครครั้งนี้นะครับต้องบอกซีซั่นที่หนึ่งของเราเนี่ยเรามีการคัดนะครับและมีการแบ่งโค้ชออกเป็นสามท่านนะครับแล้วก็มีเกม pubg กับ valorant นะครับแต่ในซีซั่นที่สองนี้ครับต้องบอกว่าเรามีการเปลี่ยนรูปแบบให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นเนื่องจากเวลาที่มันถูกบีบกระชั้นเข้ามานะครับเราจะมีแต่ commentator ก็คือตัวผมเองครับพี่บาสครับแล้วก็รวมถึงพี่อาร์คีรอสและที่สำคัญที่สุดครับจะมี commentator พิเศษอีกหนึ่งท่านที่จะมาคอยเกาน้องๆมาสอนน้องๆให้น้องเป็นนักพากย์ที่ดีนะครับต้องบอกนะครับรายละเอียดต่างๆสามารถดูได้ที่ Facebook Fanpage ของ FPSThailand ได้เลยนะครับเปิดรับสมัครถึงแค่วันที่ สิบสอง มกราคมนี้เท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าสองคนสุดท้ายผู้ชนะและรองชนะเลิศจะได้ร่วมงานกับ FPSThailand ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับและต้องบอกเลยว่างานรออยู่เพียบ นี่คือข่าวทั้งหมดนะครับในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์ที่สองในเดือนมกราคมนี้นะครับและแน่นอนครับวันนี้ครับทีมงานของเราตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่ลงเวลานั้นแหละครับแล้ววันนี้ตรงกับวันที่แปดมกราคมด้วยเพราะฉะนั้นวันเสาร์ที่จะถึงนี้จะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับก่อนจะจากกันไปวันนี้กดติดตามทุกช่องทางของ FPSThailand ด้วยนะและฝากคำขวัญมาด้วยผมบอกเลยคำขวัญค่อนข้าง เจ๋งเฉียบ เขาบอกไว้ว่ามองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยจ้ะเด็กๆ ก่อนจากไปวันนี้ฝากคำขวัญวันเด็กของปีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก The Caster ด้วยซีซั่นที่ สอง มันแน่นอนนะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่โอกาสหน้าสัปดาห์หน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ